เห็นโฉมยงทรงตราพระราหู สังเกตดูดังนารายณ์กายสิทธิ์ ด้วยเดชาการุณบุญยฤทธิ์ มันกลัวผิดเข็ดหลาบลงกราบกราน ความเชื่อเป็นจุดกำเนิดของศรัทธา และความศรัทธา ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง ราหูนี่ทีนี้ถ้าเกิดเราเราเทียบกันเป็นแบบให้ฟังกันง่ายๆเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นเทพองค์หนึ่งเนาะเพราะว่าราหูนี่เขาจะมีประวัติที่ย้อนไปสมัยก่อนนี่เขามีการกวนทำน้ำอมฤตกันพวกเทวดากับบรรดาอสูรเนี่ยกวนน้ำอมฤตด้วยกันเพื่อจะมากินแล้วให้มันแบบเป็นอมตะไม่มีวันตายราหูเนี่ยได้แอบดื่มน้ำอมฤตเขาด้วยคนที่ไปฟ้องพระนารายณ์เนี่ยคือพระอาทิตย์กับพระจันทร์ก็ถูกพระนารายณ์เนี่ยเอาจักรขว้างไปตัวก็ขาดแต่ไม่ตายเพราะกินน้ำอมฤตเข้าไปแล้วก็แบบมันก็เป็นอมตะราหูก็เลยแค้นเมื่อไหร่เจอพระจันทร์ต้องอมเอาไว้คนก็ต้องเชื่อว่าพอพระราหูอมเนี่ยก็ต้องไปตีเกาะข้อไม้กันเพื่อให้ราหูปล่อยพระจันทร์ออกมาเป็นเรื่องของการสะเดาะเคราะห์ตั้งแต่สมัยโบราณมาเลยยุคของสุนทรภู่ที่ได้แต่งเรื่องพระอภัยมณีเอาไว้เนี่ยก็เคยมีการพูดถึงตราพระราหูและในพระอภัยมณีนี่มันมีบทหนึ่งก็คือตัวนางละเวงเป็นภรรยาคนหนึ่งพระอภัยมณีคือนางละเวงเนี่ยเขาเป็นคนที่มีตราพระราหูคล้องคออยู่ซึ่งในตอนนั้นน่ะมีปีศาจอยู่ตัวหนึ่งชื่อไอ้ย่องตอดเป็นลูกศิษย์ของเทวดาที่อยู่ในป่าใครฆ่าก็ไม่ตายเก่งมากวันหนึ่งมันมาเจอกับกองทัพของนางละเวงกองทัพเนี่ยหลับไหลกันอยู่ไอ้ย่องตอดก็ไปจับม้าจับอะไรเขากินหมดนางละเวงเนี่ยเป็นคนเดียวที่ไม่ไม่หลับอยู่ก็เห็นว่ามีไอ้ย่องตอดนี่ผีร้ายมาก็ไปไล่จับมันก็สู้กับไอ้ตัวย่องตอดนี้ในกลอนตรงนี้เขาก็กล่าวกันถึงว่าเห็นโฉมยงทรงตราพระราหูสังเกตดูดังนารายณ์กายสิทธิ์ด้วยเดชาการุณบุญยฤทธิ์มันกลัวผิดเข็ดหลาบลงกราบกรานนางกษัตริย์ตัดถามตามสงสัยมึงชื่อไรร้ายกาจมาอาจหารเป็นยักษ์สีผีสางหรือรางควานที่สถานหลักแหล่งอยู่แห่งใดไอ้ย่องตอดนี่เห็นตราพระราหูนี่ยอมเลยมันบอกเลยว่ามันเนี่ยมันเชื่อย่องตอดเป็นศิษย์เทวดาวราริศให้เที่ยวหาสารพัดสัตว์มีเลือดเอาไปเชือดสูบกินกลิ่นโลหิตข้ากินเนื้อเสือเหลืองเป็นเนืองนิดใครฆ่าตีชีวิตไม่วอดวายเว้นแต่ตราพระราหูสู้ไม่ได้ท่านจับไว้วันนี้ไม่หนีหายขนาดย่องตอดซึ่งเป็นผีร้ายมากในตำนานเนี่ยยังต้องกลัวตราพระราหูฉะนั้นตราพระราหูนี่ในแง่ของการใช้พุทธคุณแล้วเนี่ยหลักๆคือการแก้ดวงเสริมดวงเสริมบารมีคนอีกมุมนึงคือเรื่องของการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งไม่ดีบรรดาเกจิโบราณท่านก็จะเอาตรงนี้มาเป็นตัวที่มันคอยไว้ช่วยแก้ดวงคนสนับสนุนดวงคนโดยใช้พระราหูเนี่ยเข้ามาเป็นตัวแทนถ้าบอกว่าราหูที่ดังสุดเลยก็ต้องพูดถึงราหูหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองซึ่งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมท่านเป็นพระในยุค สอง พันสี่ร้อย กว่าเนาะท่านก็ได้ทำสืบทอดตำรามาจากสมัยโบราณซึ่งหลวงพ่อองค์ก่อนคือหลวงพ่อไตรเนี่ยเขาก็จะเอากะลาตาเดียวถือว่าเป็นของที่มีฤทธิ์แล้วก็มาแกะเป็นชิ้นเล็กๆทรงก็จะมีแบบเป็นทรงเสมาวงทรงกลมบ้างทรงเหลี่ยมแล้วแต่ที่แบบว่าจะจะทำขึ้นมาแกะข้างหน้านี่เป็นหน้าพระราหูกำลังจะอมพระจันทร์หรือพระอาทิตย์ก็แล้วแต่ตามฤกษ์ของเขาข้างหลังก็จะมีการจานอักขระแล้วก็จะจานตามฤกษ์คือเป็นช่วงสุริยคราสหรือจันทรคราสก็แล้วแต่ฤกษ์นั้นครับบางชิ้นถึงจะมีสองฤกษ์พร้อมกันเวลาที่เขาบอกว่าช่วงจังหวะที่มีเกิดราหูอมจันทร์ขึ้นมาพ่อน้อยท่านก็จะจานตัวสำคัญก็คือตัวรือลงไปซึ่งในสายหลวงพ่อน้อยนี่ระหว่างที่ท่านทำนี่ก็จะมีลูกศิษย์ของท่านชัดๆอยู่สอง สองรูปก็คืออาจารย์สมกับอาจารย์ปิ่นตอนหลังก็มาเป็นเจ้าอาวาสสืบทอดต่อจากหลวงพ่อน้อยเท่าที่คนเก่าเขาเล่ากันมาเนี่ยของของหลวงพ่อน้อยเนี่ยเมื่อก่อนด้วยความที่จำนวนมันเยอะมากเพราะว่าคนอยากได้กันเยอะก็เข้ามาแล้วท่านก็ต้องต้องทำ จากแรกๆก็แบบมีช่างไม่กี่คนช่วยกันแกะ ตอนหลังท่านมีลูกศิษย์คนหนึ่งเป็นเป็นผู้คุมอยู่ในเรือนจำ ท่านก็เลยเอา ต้นแบบกะลาเนี่ยให้ผู้คุมไป ให้นักโทษหัดทำ นะครับนักโทษในเรือนจำของนครปฐมก็ก็หัดแกะกะลาเป็นรูปเนี่ยตามทรงเนี้ยทรงเสมาคว่ำเนี้ย แล้วก็ แกะเป็นรูปราหู แล้วก็ท่านก็จะมีลูกศิษย์ที่ท่านครอบครูไว้แล้วอย่างพวกอาจารย์สมอาจารย์ปิ่นพวกเนี้ย ก็จะมาช่วยกันจาน จานตัวคาถาเนี่ยทางฝั่งล้านนาเนี่ยทางเหนือเนี่ยเขาก็จะมีตำรานี่เหมือนกันคนที่โด่งดังสุดในของทางล้านนานะครับครูบานันตาวัดทุ่งม่านใต้ซึ่งครูบานันตานี่ก็จะพระเกจิที่รุ่นก่อนหลวงพ่อน้อยอีกบานันตาเนี่ยทำกะลาแต่ว่าของทางเหนือทางล้านนาเนี่ยเขาจะทำขึ้นมาเป็นสองฝาเลยข้างหนึ่งก็คือสุริยันข้างหนึ่งคือจันทราด้านหลังจะจานไม่เหมือนกันคนโบราณเนี่ยเขาก็เชื่อว่าถ้าเอามาประกบไว้แล้วเอาดวงเราใส่ไว้ตรงกลางเนี่ยก็จะให้ได้พระราหูเนี่ยมาช่วยหนุนดวงเรานี่ก็เป็นกะลาของครูบานันตาก็จะเห็นเป็นหน้าราหูอยู่ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นจานนะครับ ท่านก็จะมีการลงชาติลง ปิดทองอะไรก็แล้วแต่นะครับคนสมัยก่อนเขาเพื่อเป็นการรักษา วัสดุต่างๆไว้ก็เวลาจะใช้งานก็เราก็เอาดวงเนี่ยใส่ไว้ตรงกลาง แล้วก็ปิดประกบไว้ปั๊บก็เชื่อว่าพระราหูนี่จะหนุนดวงเรา ไม่ให้ดวงเราตกนี่ก็เป็นครูบานันตาชิ้นเล็กหน่อยเคยไล่ผีมาแล้วด้วยสมัยนั้นได้ขึ้นไปทางเชียงใหม่แล้วก็ไปนอนโรงแรมแล้วโรงแรมเนี้ยก็แบบเป็นห้องห้องเป็นบ้านแบบห้องไม้ๆเนี่ยก็นอนห้องหนึ่งน้องผู้ชายคนก็นอนอีกห้องหนึ่งเขาก็นอนไม่ได้คือเขาแบบออกตั้งแต่ตีสี่อ่ะเขาแบบนอนไม่ได้เพราะว่าข้างๆห้องทำกับข้าวเสียงดังตลอดเลยเขานอนไม่หลับนี้เราก็ไปไปดูห้องเขาเนี่ยปรากฏห้องเขามันมันสร้างติดกับร้านสะดวกซื้ออ่ะคือข้างๆมันเป็นตึกหมดแล้วอ่ะมันก็ไม่มีใครมาทำกับข้าวมันเป็นแบบมันติดกับร้านสะดวกซื้อเลยแต่พอไปดูในห้องมันจะมีเสาอยู่ต้นหนึ่งซึ่งมันมีน้ำมันออกมาทางภาคกลางเรียกว่าเสาตกน้ำมันเนาะเราก็เลยบอกเอาราหูคู่นี้ไว้ที่หัวนอนเขาก็เลยเอาราหูไว้ที่หัวนอนเขาแล้วก็นอนก็ปรากฏว่าหลับสบายไม่มีเสียงรบกวนใดๆทั้งสิ้นก็จริงๆแล้วคนเกิดวันอะไรก็พกพระราหูได้หมดพระส่วนใหญ่ทำเนี่ยท่านไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังว่าอันนี้คนเกิดวันนี้ใช้อันนั้นคนเกิดวันนี้ใช้คนไปแบ่งแยกกันตัวเองตามตามความเชื่อ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกเครื่องรางของขลังข้อห้ามก็คือห้ามหล่นหายรักษาไว้ให้ดีซึ่งอันนี้ผมต้องอาศัยคำของหลวงพ่อเดิมท่านเคยพูดเพราะท่านเป็นเกจิที่ดังมากในการทำมีดหมอคนก็เลยไปถามหลวงพ่อเดิมว่าเอ้หลวงพ่อครับมีข้อห้ามอะไรไหมครับหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าห้ามเรี่ยหายไอ้บางอย่างที่เขาเป็นข้อห้ามเนี่ยมันเพื่อเป็นการเตือนสติคนเป็นกุศโลบายให้คนเนี่ยมีสติในการใช้ แล้วก็เวลาที่เราจะไปไหนเราก็ต้องเตือนว่าเอ้ยเรามีของพวกนี้อยู่ก็ทำให้เราเหมือนกับเรามีสติแต่ว่าจริงๆแล้วของพวกนี้มันไปไหนทำอะไรผมว่าได้หมด คาถาสุริยประภา กุเสโตมะมะกุเสโต โตราโมมะมะโตราโม คุยหะโมมะมะคุยหะโม คุติโมมะมะคุติโม คาถาจันทรประภา ยะถาตังมะมะตังถายะ ตังวะตังมะมะตังวะตัง ตังเสกามะมะกาเสตัง กาติยะมะมะยะติกา เนนทะมันเตอัสสะกัสสะมัสสลิจิระลานัง มาบังกะชะลินิสวละ สวติมะวิมะชะกะพินิรัมปะทสวละสวติยะถาตังยะมะมะ ตังวะวะมะมะตัง ตังเสกามะมะกาติยะนานิ อ่านี่ก็เป็นหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองนะครับ ก็จะเห็นว่าด้านหน้าเป็น เสมาคว่ำแล้วก็มีพระราหูอยู่ อันนี้เขาเรียกเป็น เหนือสมุทร คือจะมีเห็นเป็นข้างล่างจะมี ลักษณะเหมือนกับทะเลอยู่ข้างล่างนะครับเป็นเหนือสมุทร ด้านหลังก็จะเป็นการ ลงอักขระ นะครับตามแบบโบราณหลวงพ่อน้อย วันนี้ก็จะเป็น อาจารย์ปิ่นนะ อาจารย์ปิ่นนี่คือลูกศิษย์หลวงพ่อน้อยที่ทำต่อมาสืบทอดเรื่องราวมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน นี่ของอาจารย์ปิ่น ส่วนนี้ก็จะเป็น ครูบานันตา เดี๋ยวดูก่อนนะ ใส่ดวงมาเยอะแยะ ครูบานันตานะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น เป็นกะลา สองชิ้นนะครับ สุริยันจันทราแล้วก็ด้านหลังก็มีการจาน นะครับ ลงชาติไว้สีแดงๆนี่คือชาติ นะครับแล้วก็เขาจะมีปิดทอง ลงทองแล้วก็ ท่านก็จะจานไว้ เวลาเขาใช้ก็จะประกบกัน แบบนี้ นะครับ คนสมัยก่อนก็เห็นก็จะมีเจาะรูเล็กๆไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้มีเจาะรูเข้าไว้ร้อยเชือกห้อย เอาไว้ร้อยห้อยคู่กัน นะครับ ก็ การความโค้งก็เป็นตาม ลักษณะของกะลานะครับ อันนี้จะเป็นชิ้นเล็กนิดหนึ่ง ก็จะมีชิ้นใหญ่หน่อยก็จะเป็น ไซส์นี้ นี่ก็เป็นกุมารนันตาเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกันสุริยันจันทรา นะครับนี่คือตาเดียวของกะลาอยู่ตรงนี้พอดี ทางด้านหลังก็จะมี ก็คือลงชาติเหมือนกันแล้วก็จาน นะครับ จานลักษณะเดียวกันเป็นตารางข้างหลัง วางประกบกันก็ เช่นเดียวกันนะครับเอาดวงใส่ ไว้หนุนดวง นะครับ นี่ก็เป็นครูบานันตา นี่เป็นชิ้นที่เขาว่ามีอยู่ เก้าชิ้นในโลกนี้นะครับเก้าคู่ เป็นสินหน้าแมวนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นข้อมูลใน เรื่องราวของเครื่องรางของขลังในแบบของ คนรุ่นใหม่นะครับที่จะมาฟังแล้วมันสามารถปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ ก็ใครที่มาดูแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับแล้วก็เข้าไป subscribe ใน HuaronTV นะครับทาง YouTube Channel ด้วยนะครับก็จะได้พบกันบ่อยๆแล้วเราจะมีเรื่องราวพวกนี้มาเล่าสู่กันฟังอีก ขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ติดตาม